จาก อีดี อามินสู่ฮุนเซน บทเรียนแม่งโคตรแพงของการยึดกิจการเพื่อชาติที่กำลังปะทุอยู่ในกัมพูชาตอนนี้ บนโลกใบนี้ แม่งมีบทเรียนอยู่บทหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็รู้ แต่โคตรน้อยคนที่ยอมจำ เพราะพอพูดว่าทำเพื่อชาติที่ไร คนแม่งพร้อมจะเชียร์แบบไม่คิดหน้าคิดหลัง จนประเทศเกือบเละเป็นขี้ เรื่องมันเริ่มจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนที่ อีดี อามีนเผด็จการยูกันดา ออกมาแผดเสียงก้องประเทศว่า ไอ้พวกเอเชีย อินเดีย ปากีสถาน มึงมีเวลา เก้าสิบ วัน เก็บของออกจากประเทศกูไป พร้อมสั่งยึดกิจการแม่งทุกอย่าง ร้านทอง ร้านค้า โรงงาน โรงแรม ฟาร์มกาแฟ บริษัทโลจิสติก ธนาคาร รวมๆกว่า ห้าพัน กิจการ ถูกริบและส่งให้คนยูกันดาแท้ๆ บริหารทันที คำขวัญแม่งดูดีจัด เอากลับคืนแผ่นดินแม่เพื่อชาติเพื่อประชาชน แต่ผลลัพธ์ล่ะ ภายใน สาม ปีเท่านั้น ยูกันดาแม่งโคตรพัง จี ดี พี ดิ่งเหว เหมือนเครื่องบินโดนปืนยิงร่วง สินค้าหายไปจากตลาดแบบโล่งๆ เงินเฟ้อพุ่งเป็นพันเปอร์เซ็นต์ กองทัพต้องเข้ามาคุมกิจการเพราะคนใหม่ทำไม่เป็น คอร์รัปชันระบาดหนักจนหมาในตลาดยังร้องไห้ ประเทศที่เคยส่งออกกาแฟอันดับต้นๆของโลก กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในแอฟริกา สุดท้าย คนที่ถูกไล่ออกไป ต้องถูกเชิญกลับมาฟื้นเศรษฐกิจให้ประเทศ นี่คือบทเรียนราคาเหี้ยๆที่โลกควรจำ แต่กูบอกเลย มีคนหนึ่งแม่งไม่ได้จำ ชื่อกัมพูชา ย้อนมาที่ปี สองพันยี่สิบห้า ประวัติศาสตร์แม่งลอยมาทับแบบหน้าด้านด้าน กลางปี สองพันยี่สิบห้า ไทยกัมพูชาเริ่มปะทะปัญหาชายแดน โซเชียลเขมรแม่งลุกเป็นไฟ มีแคมเปญ Khmer Love Khmer ตะโกนดังๆว่า อย่าใช้สินค้าไทย แม้แต่น้ำมันหยดเดียว เป้าหมายใหญ่ไม่ใช่ร้านโชห่วย แต่คือยักษ์ใหญ่อย่างปตท ที่มีปั๊มกว่า สองร้อย แห่งในพนมเปญ เสียมราฐและเมืองหลัก ยอดขายแม่งร่วง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลฮุนมาเน็ตประกาศห้ามนำเข้าน้ำมันจากไทย ดีลเลอร์ท้องถิ่นกว่า สี่สิบ รายหนีหาย ปั๊มที่เคยคึกคักกลายเป็นไร้เงา ปตทต้องจัดกัมพูชาเป็นเขตเสี่ยงสูง และเตรียมถอนตัวทั้งระบบเลยถ้าสถานการณ์เหี้ยลงกว่านี้ แต่ที่แม่งโคตรพีคคือ มันไม่ได้หยุดแค่บอยคอต มันกำลังกลายเป็นการยึดกิจการเวอร์ชั่นใหม่แบบเนียนๆ ไทยสยาม ทายาทเตียบัน โดดขึ้นมายึดพื้นที่แบบไม่พูดเยอะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ไอ้หนุ่มชื่อไทยสยาม ลูกเตียบัน อดีตรมวกลาโหมกัมพูชา โผล่มาประกาศว่า กูซื้อกิจการปตทในกัมพูชาทั้งหมด เปลี่ยนเป็น พี พี ซี Peace Petroleum Cambodia เอ้า เชี่ยดี จากปั๊มไทยกลายเป็นปั๊มเขมรแบบสายฟ้าแลบ ในเดือนเดียว สามสิบห้า สถานีปฏิเสธแบรนด์ปตท ติดโลโก้ใหม่สีแดงขาวน้ำเงินทองพร้อมนกพิราบ บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ความเป็นอิสระของชาวเขมร แม่งโคตรเข้าธีมยึดคืนเพื่อชาติแบบเป๊ะ
พวกเขาบอกว่า เลิกใช้น้ำมันจากปตท ตั้งระบบนำเข้าเอง คลังเอง ขนส่งเอง สต็อกเอง ดำเนินการเองทั้งหมดตามนโยบายรัฐ ฟังดูเท่ แต่มึงพร้อมจริงปะ เพราะระบบน้ำมันมันไม่ใช่ของเล่นเด็กตามร้านโชห่วย ปตทใช้เวลาหลายสิบปีสร้างระบบน้ำมัน ตั้งแต่การสั่งนำเข้าจากสิงคโปร์มาเลเซีย hedging ราคา ตรวจคุณภาพ ระบบขนส่ง training พนักงานกัมพูชานับพันคน และระบบ fleet card ที่รัฐวิสาหกิจเขมรใช้กันทั้งประเทศ และอยู่ดีๆ จะมาบอกว่าเราจะทำเองหมดทุกอย่าง ด้วยทีมใหม่ โครงสร้างใหม่ ทุนใหม่ ความพร้อมไม่แน่ชัด มึงคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำตอบง่ายกว่ามาม่า น้ำมันขาดตลาด คุณภาพเหี้ย ราคาพุ่ง ตลาดมืดบูม คอร์รัปชันมาแบบเต็มสูบ เศรษฐกิจพังเป็นโดมิโนเหมือนยูกันดาคัดลอกมาจากสูตรเดียวกัน อย่าลืม ยูกันดาตอนนั้น เจ้าของกิจการใหม่แม่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้แม้แต่การทำบัญชีบริษัท แล้วกัมพูชาวันนี้ล่ะ พร้อมแค่ไหน ถ้าไม่มีระบบมึงจะโดนระบบฆ่า น้ำมันเถื่อนจากเวียดนามอาจไหลทะลักเข้าประเทศ รัฐบาลเสียภาษีที่ปตทเคยจ่ายปีละไม่ใช่น้อยนา นักลงทุนต่างชาติแม่งสะดุ้งหนีเป็นฝูง เพราะเห็นสัญญาณว่าประเทศนี้ยึดเอกชนได้ถ้าอารมณ์ขึ้น และอย่าลืม กัมพูชาเพิ่งฟื้นตัวจากยุคเขมรแดงไม่ถึง ห้าสิบ ปี โครงสร้างพื้นฐานแม่งบอบบางยิ่งกว่าแก้วบางๆ ถ้าการยึดกิจการแบบนี้ลุกลามประเทศอาจล้มทั้งยืนจริงๆ ฮุนเซนเคยสาบานว่ากัมพูชาจะไม่กลับสู่ปีศูนย์ แต่ลูกสายเขากำลังเล่นนโยบายที่อาจพาประเทศกลับไปสู่ปีศูนย์ทางเศรษฐกิจ เพราะถ้าปตทถอนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์รายได้รัฐหาย เศรษฐกิจพัง น้ำมันแพง คุณภาพต่ำ ประชาชนเดือดร้อนชิบหาย ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ชนชั้นนำกลุ่มเล็กๆ รวยขึ้น นี่แม่งคือสูตรเดียวกับยูกันดา เวเนซุเอลา ซิมบับเว ประเทศที่ตะโกนคำว่าเพื่อชาติ แต่สุดท้ายแม่งกลายเป็นเพื่อพวกกู คำถามสุดท้าย แล้วมึงคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ อีดี อามินเวอร์ชันเขมรหรือเปล่า ประวัติศาสตร์แม่งสอนชัดมากว่า การยึดกิจการจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วโยนให้คนที่ไม่พร้อมบริหาร ไม่เคย ไม่เคยเลยสักครั้ง จบดี ถ้าไม่เรียนรู้จากอดีต อดีตแม่งจะมาตบหน้ามึงจนคว่ำ แล้ววันนี้กัมพูชากำลังเดินเข้าเส้นทางเดียวกับที่ยูกันดาเคยเดิน กูถามตรงๆเลยนะ นี่มันจุดเริ่มต้นของหายนะ หรือพวกมึงยังคิดว่ามันคือแค่เพื่อชาติอยู่